ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เกินคาดแล้วขณะนี้พายุทวีกำลังแรงโซนร้อนมู่หลาน ห่าง 150 กิโลเมตร เตรียมเคลื่อนเกาะไหหลำพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันพุธที่ 10 สิงหาคมนะครับ ซึ่งนะครับในหลายพื้นที่ในช่วงนี้ โดยเฉพาะพื้นที่สปป.ลาว ได้รับอิทธิพล จากพายุโซนร้อนมู่หลานที่เคลื่อนตัวนะครับ ผ่านทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ขึ้นสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน จากหย่อม 97W พัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุโซนร้อนมู่หลานตามที่แอดมินได้คาดการเอาไว้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ได้กระทบทางอ้อมทำให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากที่สปป.ลาวนะครับ โดยเฉพาะแขวงจำปาสักประเทศลาว ที่เมืองโพนทองนะครับ บ้านดูก็เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก สร้างความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในหลายพื้นที่ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจลาวนิวส์ นอกจากพื้นที่ประเทศลาวแล้วนะครับ ประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลทางอ้อม ส่งผลให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ในช่วงระยะเวลา 1-2 วันที่ผ่านมา ซึ่งนะครับพื้นที่ฟ้าฝนในวันนี้ ในช่วงเช้า ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนส่วนมากจะลดลงนะครับ และหลังจากนั้น หลังจากที่พายุโซนร้อนมู่หลานทวีกำลังแรงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ จากเคลื่อนผ่านบริเวณเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกียนะครับในวันนี้ ฝนในช่วงเช้าจะลดลง ซึ่งนะครับในด้านของตัวพายุโซนร้อนมู่หลาน จะดึงความชื้นไปเลี้ยงในด้านของตัวพายุ แต่ว่าในช่วงบ่ายจนถึงค่ำในวันนี้ ฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน และบริเวณภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมนะครับ คาดว่าหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง จะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับ จากพายุโซนร้อนจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณเวียดนาม ลาว และไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบน ซึ่งสอดคล้องกับทางด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 4 นาฬิกาของวันนี้ 10 สิงหาคม 2565 พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนมู่หลานนะครับ โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 150 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเกาะไหหลำประเทศจีน ซึ่งอยู่ที่ละติจูด 18.9 องศาเหนือ ลองจิจูด 112.0 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนตะวันตกเล็กน้อย ความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำ และเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนบน ในวันที่ 11 สิงหาคม ดังนั้นนะครับ 11 ถึง 13 สิงหาคม จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคเหนือ อีสาน และตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ โดยจะมีผลกระทบในวันที่ 11 สิงหาคม ในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และอุตรดิตถ์ จะส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ส่วนภาคตะวันออกจะได้รับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เน้นนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน 12 สิงหาคม 2565 พื้นที่ภาคเหนือจะเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก สุโขทัย และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 12 สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคตะวันออกดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เน้นนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน 13 สิงหาคม 2565 ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก สุโขทัย และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 13 สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี และบึงกาฬ ซึ่งนะครับ ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง จึงทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังปานกลาง คลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับในช่วงนี้ ส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้ 10 สิงหาคม 2565 ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวผ่านประเทศเมียนมาทางตอนบน และประเทศลาวทางตอนบน โยงสู่พายุโซนร้อนมู่หลาน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนในขณะนี้ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลงนะครับ แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออก คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ซึ่งพายุโซนร้อนมู่หลาน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน จะขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบนในวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับ ดังนั้นนะครับจะทำให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ในบางพื้นที่ของภาคเหนืออีสานและตะวันออก ภาคเหนือในวันนี้ 10 สิงหาคม จะมีฝนฟ้าคะนองลดลงเล็กน้อยนะครับ 60% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เน้นจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส ภาคกลางในวันนี้ จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกในวันนี้ ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ในวันนี้ฝน 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส พื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และนครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนองและพังงา อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ระนองขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และพังงาลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ